เดี๋ยวน้องอีฟลองลองก้มหน้าลงนิดนึงโอเคครับ
ดูดไขมันเหนียงแก้ไขคางสองชั้นนะครับ เห็นเวลาคนไข้นอนจะเห็นชัดมากเลย นะครับนั่นคือตำแหน่งที่เราจะเอาไขมันออกแล้วก็เก็บกระชับเนื้อตรงนี้นะครับ
โอเค
ก้มหน้าตรงนี้นะครับ ก้มอีกนิดนึงนะครับ เยอะ ส่วนใหญ่จะอยู่ตรงกลางซะเยอะ หลังจากดูดไขมันไปนะครับ แล้วผิวตรงที่เคยเป็นคางสองชั้นก็จะแบบ นี่ครับเหลือแต่ผิวหนังบางๆนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นคร่าวๆก็คือคางสองชั้นหายไปนะครับแต่ว่าหลังจากนี้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนก็จะเห็นชัดขึ้นกว่านี้นะครับ มันอยู่ด้านใต้เนาะเออปกติมันไม่ได้ดึงได้เป็นเส้นแบบนี้เนาะเห็นไหม เออแล้วหลังจากนี้ปุ๊บมันมันก็จะเกิดพังผืดขึ้นมาด้านใต้ผิวตรงนี้นะครับแทนที่ไขมันที่โดนดูดออกไปเนาะ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บพอไขมันพอมันพอมันพังผืดมันเริ่มยุบหดตัวครับผิวหนังก็จะรัดเข้าไปแบบนี้นะครับ อืม ตอนนี้ที่พวกนี้มันยังบวมยาชาเนาะที่ฉีดเข้าไปเนาะ แต่เห็นคร่าวๆเวลามองใช่ไหมครับคางสองชั้นก็หายไปแล้วเนาะ รอแต่มันให้มันกระชับเข้านะครับอันนี้คือไขมัน เห็นไหมที่ลอยๆเนี่ย เหลืองๆนี่คือใช่หมดเลยเนาะ
แต่มันผสมพวกเลือดพวกน้ำเกลืออะไรเงี้ยนะครับ
อ่า ผสมพวกเลือดพวกน้ำเกลือครับประมาณนี้
แต่ตัวที่เป็นเม็ดไขมันจริงๆจะเป็นตัวเหลืองนะครับ
โอเครอบนี้ได้ไหมครับบางๆนะครับ